กันฝุ่นกันแสง UV ไม่ทำลายเสื้อผ้า สวัสดีค่ะสำหรับใครที่สอบถามเกี่ยวกับตัวผ้าม่านของTUGUนะคะ นี่ค่ะ เนื้อผ้าของเราจะเป็นแบบเวลเวตนะคะ ก็คือมันจะไม่ได้มีน้ำหนักมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ด้วยความที่ว่าตัวผ้าม่านเนี่ยมันจะสูงเป็นพิเศษกว่าเจ้าอื่นๆเนาะสูงถึง 2.7 เมตร ไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่ามันจะหล่นลงมา เพราะว่าน้ำหนักเขายังเบาอยู่ แต่ที่สำคัญค่ะ เราคำนึงว่าน้องจะต้องกันฝุ่นเนาะจะต้องกันฝุ่นไม่กักเก็บฝุ่นด้วยผ้าชนิดนี้นะ แล้วก็ยังกันแสง UV ไม่ทำลายเสื้อผ้าที่อยู่ข้างหลังแน่นอนค่ะ และถามว่ามีสีอะไรบ้างเนาะตอนนี้ของTUGUนะคะ ตัวผ้าม่านมีทั้งหมด 4 สี มีตัวนี้ค่ะที่เราโชว์อยู่ข้างหน้านี่เนาะจะเป็นสีออกแบบว่าไข่ไก่เบ็ดๆนิดนึง แล้วก็มีสีขาวล้วนค่ะ สีเทาอ่อน แล้วก็สีเทาเข้ม ใครสนใจแบบไหนทักมาถามน้องแอดมินได้นะคะ แล้วลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะรู้เกี่ยวกับสินค้าอื่นๆของTUGUนะคะ สามารถทิ้งข้อความเอาไว้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวออนจะมาตอบให้ค่ะ